VOA News.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม 2565 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลที่นำรายงานมาเสนอนะครับ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ ยูเครนอ้างว่าสามารถตีกลับรัสเซียไม่ไกลจากชายแดนได้สำเร็จนะครับ มาร์กอส จูเนียร์ประกาศชัยชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ขณะที่สหรัฐร่วมแถลงยินดี และเงินเฟ้อในสหรัฐลดความร้อนแรงลงในเดือนเมษายนนะครับ ส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีหลายเรื่องด้วยกัน จับตาการประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนในกรุงวอชิงตันสัปดาห์นี้มีกำหนดการใดบ้างที่น่าจับตามอง ฟิลิปปินส์พร้อมมุ่งผูกมิตรจีนและเก็บสหรัฐไว้ใกล้ตัวภายใต้มาร์กอส จูเนียร์ งานศึกษาชี้นะครับยังมีต้นไม้มากกว่า 10,000 สายพันธุ์รอการค้นพบและส่งท้ายวันนี้การท่องเที่ยวจีนซบเซาจากมาตรการต่อเนื่องในการป้องกันโควิด -19 ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับวันนี้มาเริ่มกันที่สถานการณ์ล่าสุดในยูเครนนะครับคุณนพรัตน์ว่ามีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้าง
ครับ ครับในวันนี้นะครับทางการยูเครนกล่าวว่าตนสามารถต้านกองทัพรัสเซียให้ถอยกลับทางตอนเหนือของนครคาคิฟซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของยูเครนได้สำเร็จครับคุณทรงพจน์
ครับ
ขณะเดียวกันก็สามารถสกัดการส่งก๊าซของรัสเซียในดินแดนที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาลมอสโกได้ด้วยเช่นกันครับโดยเขตที่ทหารยูเครนสามารถยึดคืนจากรัสเซียได้คือหมู่บ้านพิทอมนิกซึ่งอยู่ครึ่งทางระหว่างเมืองคาคิฟและชายแดนรัสเซียครับโดยในช่วงหลายวันที่ผ่านมาทหารยูเครนเดินหน้าเข้าสู่ทางเหนือและทางตะวันออกของคาคิฟและแหล่งข่าวกลาโหมของยูเครนที่ไม่ประสงค์ออกนามเปิดเผยว่าทหารยูเครนรุกคืบเข้าใกล้ชายแดนรัสเซียเพียงไม่กี่กิโลเมตรแล้วด้วยก่อนหน้านี้ทหารรัสเซียตรึงกำลังด้านชานเมืองคาคิฟซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนรัสเซียราว 40 กิโลเมตรเท่านั้นครับและหากว่าการรุกของยูเครนยืนหยัดต่อต้านแรงต้านทานได้ก็อาจจะสามารถสร้างความปั่นป่วนให้แก่การส่งกำลังพลทางทหารของรัสเซียได้ด้วยครับ
ครับผมคุณนพรัตน์การเคลื่อนทัพของยูเครนในวันพุธนอกจากจะมีจุดประสงค์ในการที่จะยึดครองพื้นที่ต่างๆในยูเครนแล้วนะครับยังมีจุดประสงค์ในการตัดส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียไปยุโรปผ่านดินแดนที่กองกำลังรัสเซียหนุนหลังคุมอำนาจอยู่นะครับซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดสงครามมาที่ความขัดแย้งกระทบการส่งก๊าซไปยุโรปโดยตรงนะครับหากเหตุการณ์ระส่ำระสายเรื่องการส่งก๊าซยืดเยื้อก็จะเกิดผลกระทบที่สำคัญต่อตลาดพลังงานในยุโรปนะครับอย่างไรก็ตามยูเครนกล่าวหากองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียหนุนหลังว่าลักลอบดึงก๊าซธรรมชาติออกมาจากท่อส่งพลังงานที่ว่านี้ด้วยนะครับ
ครับ
ไปต่อกันนะครับเลขาธิการใหญ่สหประชาชาติอันโตนิโอ กูเตเรสกล่าวในวันพุธนะครับเป็นที่ชัดเจนว่า ยังไม่มีโอกาสเกิดข้อตกลงสันติภาพในยูเครนในเร็ววันนี้นะครับแต่ก็ยืนยันด้วยว่า UN จะไม่ยอมแพ้และจะเตรียมพร้อมทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อยุติสงครามในยูเครนครั้งนี้นะครับเลขาธิการกูเตเรสกล่าวที่กรุงเวียนนาร่วมกับประธานาธิบดีออสเตรียนะครับอเล็กซานเดอร์แวนเดอร์เบเลนว่าสงครามครั้งนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไป จะต้องมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นและหวังว่าจะมีแนวทางแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับมติของสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ
ครับ ขณะเดียวกันนะครับทางประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้ทวีตข้อความแสดงความยินดีที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐผ่านร่างกฎหมายส่งความช่วยเหลือเพิ่มเติมด้านการทหารและมนุษยธรรมให้แก่ยูเครนเป็นมูลค่าเกือบ 40,000 ล้านดอลลาร์ครับซึ่งมากกว่าจำนวนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนขอไปเกือบ 7,000 ล้านดอลลาร์อย่างไรก็ตามครับมาตรการช่วยเหลือชุดใหม่นี้ยังต้องผ่านการรับรองของวุฒิสภาสหรัฐก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการลงนามโดยประธานาธิบดีไบเดนต่อไปนะครับคุณทรงพจน์ นอกจากนั้นทางด้านโฆษกทำเนียบขาวเจนซากิก็มีแถลงการว่าความช่วยเหลือเพิ่มเติมตามร่างกฎหมายนี้ก็จะช่วยให้สหรัฐสามารถส่งอาวุธเช่นปืนใหญ่ยานพาหนะหุ้มเกราะและกระสุนต่างๆให้แก่ยูเครนได้รวมทั้งช่วยเติมเสบียงอาวุธและสนับสนุนทหารอเมริกันที่ประจำอยู่ในดินแดนของประเทศสมาชิกองค์การนาโตในยุโรปได้ด้วยครับ
ครับผมจากเรื่องในยูเครนนะครับสถานการณ์ความวุ่นวายต่างๆนะครับคราวนี้ข้ามไปที่การเมืองที่ฟิลิปปินส์กันบ้างไม่ไกลจากบ้านเรานะครับ เฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์บุตรชายของอดีตผู้นำเผด็จการของฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์ มาร์กอสประกาศชัยชนะแล้วนะครับในการเลือกตั้งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ในวันพุธพร้อมกับเผชิญข้อเรียกร้องจากหลายทางนะครับให้เขาเคารพในสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยในฟิลิปปินส์ด้วย ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับคุณนพรัตน์บอกว่า
ครับ
มาร์กอส จูเนียร์ได้รับคะแนนเสียงมากกว่า 31 ล้านคะแนนในการเลือกตั้งเมื่อวันจันทร์นะครับซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผู้ชนะมีคะแนนทิ้งห่างคู่แข่งมากที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีของฟิลิปปินส์ ขณะที่ซาร่าดูเตเต้นะครับบุตรสาวของประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้ผู้ที่ร่วมลงสมัครในตำแหน่งรองประธานาธิบดีก็ได้คะแนนเสียงชนะคู่แข่งอย่างถล่มทลายเช่นกันนะครับ คู่แข่งของนายมาร์กอสจูเนียร์ครับก็ได้ทยอยออกมายอมรับความพ่ายแพ้นะครับซึ่งก็รวมทั้งรองประธานาธิบดีเลนี่โรเบรโดซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญที่ขับเคี่ยวกันมาตลอดนะฮะแล้วก็แมนนี่ปาเกียวนะฮะอดีตนักมวยแชมป์โลกหลายสถาบันซึ่งปาเกียวออกมาบอกนะครับว่าในฐานะนักมวยและนักกีฬา ผมขอยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าถึงจะแพ้ในการเลือกตั้งแต่ก็หวังว่าชาวฟิลิปปินส์ที่ยากจนจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะด้วยนะครับ หากมีการยืนยันผลการนับคะแนนดังกล่าวโดยรัฐสภาฟิลิปปินส์ทั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีคนใหม่จะเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับแต่จะอยู่ในตำแหน่งเพียง1เทอมเท่านั้น 6 ปีนะฮะตามรัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์ครับ
ครับ สำหรับความท้าทายที่ผู้นำคนใหม่ของฟิลิปปินส์จะต้องเผชิญนะครับก็มีหลายเรื่องครับตั้งแต่ปัญหาเศรษฐกิจถดถอยหลังการระบาดของโควิด -19 ปัญหาความยากจน ปัญหาความไม่เท่าเทียมที่เพิ่มขึ้นกันระหว่างกลุ่มต่างๆในสังคมตลอดจนความแตกแยกทางการเมืองและกลุ่มแบ่งแยกดินแดนหลายกลุ่มครับรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่ยาวนานของฟิลิปปินส์ก็เป็นหนึ่งในประเทศแรกๆนะครับที่มีแถลงการต่อชัยชนะของมาร์กอส จูเนียร์โดยระบุว่ายินดีทำงานร่วมกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนใหม่หลังจากที่มีการรับรองผลอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมเน้นย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศด้วยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเน็ดไพรซ์กล่าวด้วยครับว่าสหรัฐมองไปข้างหน้าเพื่อสานความสัมพันธ์พิเศษกับฟิลิปปินส์และทำงานร่วมกับรัฐบาลชุดต่อไปของกรุงมะนิลาทั้งในด้านสิทธิมนุษยชนและภารกิจสำคัญในภูมิภาคนี้ สำหรับคำถามที่ว่าสหรัฐเป็นกังวลต่อชัยชนะของมาร์กอส จูเนียร์หรือไม่นั้นโฆษกสหรัฐไม่ได้ตอบคำถามนี้โดยตรงนะครับแต่บอกว่าการเลือกตั้งฟิลิปปินส์ครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานสากลโดยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับ
ครับนอกจากความเห็นจากทางรัฐบาลสหรัฐนะครับทางด้านองค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ก็ออกมาขอให้นายมาร์กอส จูเนียร์นะครับเร่งทำงานเพื่อยกระดับสิทธิมนุษยชนในฟิลิปปินส์รวมทั้งช่วยศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศหรือ ICC ดำเนินคดีกับประธานาธิบดีคนปัจจุบันโรดริโก ดูเตเต้นะครับผู้ถูกกล่าวหาเรื่องการสั่งสังหารประชาชนในโครงการปราบปรามยาเสพติดในช่วงแรกที่เขาเข้ารับตำแหน่งด้วยนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะแน่ชัดนะครับว่าตอนนี้มาร์กอส จูเนียร์หรือว่าเฟอร์ดินานด์มาร์กอส จูเนียร์เนี่ยนะฮะน่าจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศคนใหม่ของฟิลิปปินส์แล้วนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเนี่ยโดยเฉพาะในมุมมองของนโยบายต่างประเทศที่มีต่อจีนกับสหรัฐว่าหลังจากนี้นะฮะภายใต้รัฐบาลชุดใหม่จะเป็นอย่างไร
อืม ครับ อืม
คุณนพรัตน์มีรายงานวิเคราะห์ใช่ไหมครับ
ครับก็มีรายละเอียดนะครับจากนักวิเคราะห์หลายคนที่ออกมาความเห็นทันทีหลังจากที่มีประกาศว่าผู้ที่น่าจะชนะการเลือกตั้งนี้คือมาร์กอส จูเนียร์ว่าที่ผู้ชนะการเลือกตั้งวัย 74 ปีคนนี้เนี่ยน่าจะหันไปพยายามสานสัมพันธ์กับจีนให้แน่นแฟ้นขึ้นโดยไม่ยอมเสียแรงหนุนจากสหรัฐที่มีอยู่ไปครับสำนักข่าว Radio Free Asia ซึ่งเป็นสื่อภายใต้ USAGM เช่นเดียวกับ VOA นะครับรายงานว่ามาร์กอส จูเนียร์หรือว่าบองบองเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าตนต้องการจะส่งเสริมความสัมพันธ์กับจีนให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นและจะไม่กลับไปพูดถึงประเด็นคำพิพากษาเมื่อปีคศ 2019 โดยศาลอนุญาโตตุลาการถาวรณกรุงเฮกที่ปฏิเสธคำอ้างอธิปไตยของจีนเหนือน่านน้ำทะเลจีนใต้หลังกรุงมะนิลายื่นเรื่องฟ้องต่อศาลดังกล่าวนะครับทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาก่อนจะมีการเลือกตั้งเนี่ยมาร์กอส จูเนียร์ก็ไม่ค่อยพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับจีนมากเท่าไหร่หรอกครับซึ่งต่างจาก ประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้ที่ชูธงหนุนจีนมาตั้งแต่เมื่อรับตำแหน่งปีคศ 2016 ก่อนที่ความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนจะย่ำแย่ลงและรัฐบาลกรุงมะนิลาเริ่มหันไปซบอเมริกาเพื่อขอความสนับสนุนด้านทหารเผื่อกรณีมีปัญหาทางข้อพิพาทกับจีนนะครับ
ครับ ครับมีการพูดถึงกันอย่างมากนะครับคุณนพรัตน์ว่าทำไมบองบองหรือว่ามาร์กอสจูเนียร์เนี่ยได้รับชัยชนะมีแผนหาเสียงอย่างไรทั้งๆที่เขาได้ชื่อว่าเป็นทายาทของอดีตผู้นำเผด็จการครับ
ใช่ฮะ คือประเด็นจริงๆแล้วที่มีนักวิเคราะห์จาก Center for Strategic and International Studies ระบุไว้นะครับว่าบองบองเนี่ย
ครับ
เน้นการหาเสียงโดยพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับบิดาของตนคืออดีตผู้นำเผด็จการ และเรียกว่าช่วงที่ เฟอร์ดินานด์มาร์กอสผู้เป็นพ่อประกาศกฎอัยการศึกเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุขและรุ่งเรืองและปฏิเสธที่ความเห็นด้านลบอื่นๆต่อกรณีดังกล่าวตลอดการหาเสียงการดีเบตหรือว่าการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มาเน้นว่าจะต้องการปรับปรุงความสัมพันธ์กับจีนหลังจากที่ประธานาธิบดีดูเตเต้ลองผิดลองถูกประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างมาแล้วนักวิเคราะห์ประเมินว่า
อืม
มาร์กอสจูเนียร์เนี่ยน่าจะพยายามหาเส้นทางสายกลางเดินเข้าหาทั้งจีนและสหรัฐมากกว่าจะกระโจนเข้าใส่จีนเต็มตัวนะครับก็ต้องดูว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะพยายามทำอย่างไรเพราะว่าในเรื่องของทิศทางนโยบายต่างๆเนี่ยจีนคงต้องเปิดกว้างต่อไปเพราะว่า
ครับ
ฟิลิปปินส์ต้องเปิดกว้างต่อไปเพราะว่าจีนเนี่ยมีการลงทุนอย่างมหาศาลในฟิลิปปินส์ครับ
ครับ ประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนจับตามองนะครับก็คือเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนแล้วก็หลายๆประเทศนะฮะ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับในภายใต้รัฐบาลชุดใหม่ของฟิลิปปินส์
คือสถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าจีนก็ยังส่งเรือเข้ามาเดินในเส้นทางที่ทางฟิลิปปินส์มองว่าเป็น ถิ่นของตนเองอยู่
ครับ
ส่วนรัฐบาลปัจจุบันใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย สมาคม Taiwan Strategy Research Association ประเมินว่าน่าจะมีการหาทางออกร่วมกันผ่านการทำงานกับสถานทูตของสองประเทศแล้วก็ยกระดับมาตรฐานความมั่นคงตามแนวชายฝั่งเพื่อป้องกันไม่เกิดเหตุการณ์ขัดแย้งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็ นักวิเคราะห์รายหนึ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นแนวทางที่เรียกว่าค่อนข้างย้อนแย้งกันเองคือจะเอาใจจีนก็เอาใจจีนครับเพราะว่าฟิลิปปินส์ไม่มีปัญญาที่จะไปต่อสู้กับจีนแต่ก็จะพยายามพัฒนาการมาตรการต่างๆมารับมือได้ในอนาคตต่อไปนะครับ
ครับผมนั่นก็เป็นมุมมองนะครับของนักวิเคราะห์ว่าด้วยเรื่องของการเลือกตั้งในฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนนะครับว่าได้ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่แล้วก็คือนายเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์นั่นเองนะครับพูดถึงฟิลิปปินส์นะฮะคราวนี้เราขยับมาที่ในมุมที่กว้างขึ้น
ครับ
คืออาเซียนนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้นำของอาเซียนก็เดินทางมาที่กรุงวอชิงตันแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าร่วมประชุมสุดยอดสหรัฐอาเซียนนะครับ โดยมีประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นเจ้าภาพนะครับ การประชุมครั้งนี้ครับคุณนพรัตน์มีความพิเศษในหลายด้านนะครับเพราะนอกจากจะเป็นครั้งแรกที่เราผู้นำจากชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มารวมตัวกันที่ทำเนียบขาวแล้ว
ครับ
การหารือครั้งนี้ได้รับการจับตามองในประเด็นความร่วมมือของ2ภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจความมั่นคง ซึ่งก็แน่นอนถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมให้การต้อนรับผู้นำกลุ่มประเทศอาเซียนที่เดินทางร่วมประชุมนะครับ ใช้เวลา 2 วัน พฤหัสที่ 12 และศุกร์ที่ 13 พฤษภาคมนะครับ โดยก่อนหน้านี้ทำเนียบขาวก็ได้แสดงจุดยืนการหารือที่บอกว่าแสดงให้เห็นนะครับว่าอาเซียนมีบทบาทหลักในการหาทางออกที่ยั่งยืนต่อสิ่งท้าทายที่เร่งด่วนที่สุดนะครับ กำหนดการประชุมสุดยอดครับคุณนพรัตน์ผู้นำอาเซียนมีภารกิจแรกเริ่มในวันพฤหัสบดีนะครับในการหารือระหว่างรับประทานอาหารกลางวันกับสสแนนซี่เพโลซีนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่อาคารรัฐสภา
ครับ
ส่วนในช่วงบ่ายนะครับของวันพฤหัสบดีตามเวลาในสหรัฐ ผู้นำอาเซียนก็จะประชุมร่วมกับตัวแทนระดับสูงของสหรัฐในด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนการค้าสหรัฐแคทเธอรีนไทรัฐมนตรีพาณิชย์จีน่าไรมอนโดนะครับซึ่งในวาระนี้เองก็ถือเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญคือการหารือทางด้านเศรษฐกิจนะครับหลายฝ่ายก็กำลังจับตามอง
ครับ
สมาชิกอาเซียนที่จะเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับแม้จะเป็นประเทศคู่ค้าหลักของสหรัฐ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดการณ์ว่า กรุงวอชิงตันไม่น่าที่จะประกาศความคิดริเริ่มทางการค้าที่มีความสำคัญใด ๆ นะครับ แต่ว่าให้จับตาดูภาษานะฮะที่ใช้ในการแถลงร่วม ระหว่างสหรัฐกับอาเซียนที่จะชี้ถึงก้าวต่อๆไปในอนาคตที่จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ
ครับ
การค้านอิทธิพลเศรษฐกิจของจีนในอาเซียนครับ
ครับกำหนดการอื่นๆนะครับในช่วงค่ำวันพฤหัสบดีประธานาธิบดีโจไบเดนจะเปิดทำเนียบขาวเชิญผู้นำอาเซียนเข้าร่วมพบปะถ่ายภาพหมู่และรับประทานอาหารร่วมกันครับ ไปที่วันศุกร์ครับรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสก็จะร่วมหารือระหว่างรับประทานอาหารกลางวันกับผู้นำกลุ่มอาเซียนในประเด็นความร่วมมือด้านเส้นทางเดินเรือด้านสาธารณสุขการฟื้นฟูจากการระบาดใหญ่รวมทั้ง
ครับ
พบปะรัฐมนตรีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านการจัดการสภาวะอากาศการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดและการพัฒนาโครงสร้างพัฒนาพื้นฐานที่ยั่งยืนนะครับจากนั้นผู้นำอาเซียนจะหารือแลกเปลี่ยนกับประธานาธิบดีโจไบเดนในประเด็นภูมิภาคและสถานการณ์โลกโดยเฉพาะประเด็นความมั่นคงที่คาดว่าจะมีการจับตามองประเด็นจุดยืนของสหรัฐต่อสถานการณ์สงครามในยูเครนที่กรุงวอชิงตันให้การสนับสนุนด้านการทหารแก่องค์การนาโตและยูเครนอยู่ว่าจะส่งผลกระทบต่อความพยายามผลักดันความร่วมมือภายใต้แนวคิดอินโดแปซิฟิกที่สหรัฐเป็นผู้ริเริ่มไว้หรือไม่รวมทั้งท่าทียุทธศาสตร์ความมั่นคงของสหรัฐในภูมิภาคทะเลจีนใต้ด้วยและมีการจับตามองการแสดงจุดยืนของสหรัฐเกี่ยวกับจีนที่มีความสำคัญต่อชาติเอเชียนะครับแล้วก็อาเซียนโดยเฉพาะเพราะว่าหลายประเทศต้องทำความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของสองมหาอำนาจนี้เพื่อจะคาดการณ์ด้วยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆต่อไปในอนาคตหรือไม่อย่างไรครับ
ครับผมก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับกำหนดการ ประชุมแล้วก็ประเด็นสำคัญที่จะมาหารือกันระหว่างผู้นำอาเซียนกับผู้นำสหรัฐในครั้งนี้แน่นอน ผู้นำไทยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับ คุณฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวไปฟังข่าวกันต่อในช่วงต่อไปนะฮะมีเรื่องของ วิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวจีนด้วยครับ ก่อนอื่นไปที่เรื่องของเศรษฐกิจกันก่อนตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเป็นอย่างไรครับคุณนพรัตน์
ครับ อืมใช่ ตลาดหุ้นเป็นอย่างไรนะฮะ
<laughs> เงิน ตลาดเศรษฐกิจในอเมริกา
ก็มาที่เงินเฟ้อก่อนเพราะประเด็นสำคัญมากนะครับในสหรัฐเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าความเงินเฟ้อของสหรัฐเริ่มร้อนแรงลงในเดือนเมษายนโดยราคาสินค้านี่เพิ่มขึ้น
ได้
8.3% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับอันนี้เป็นรายงานของ AP ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยชะลอลงเล็กน้อยจากระดับ
ครับ
8.5% ในเดือนมีนาคมซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 41 ปีนะครับแต่หากเทียบกับการเพิ่มขึ้นรายเดือนแล้วเงินเฟ้อในสหรัฐขยายตัว 0.3% ในเดือนเมษายนแม้ว่าจะไม่ลดลงแต่ก็ถือว่าขยายตัวต่อเดือนในระดับต่ำสุดในรอบ 8 เดือนนะครับ AP รายงานว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปนะครับว่าจะสรุปว่าการชะลอตัวเดือนเมษายนเนี่ยแสดงให้เห็นว่าต่อจากนี้จะเห็นการอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องของราคาสินค้าในสหรัฐหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ครับตลาดหุ้นเดี๋ยวผมบอกเองนะฮะ ตอนนี้วันนี้นะฮะปิดตลาดดาวโจนส์ร่วงลงไป 327 จุดนะครับปิดที่ 31,834 จุด NASDAQ ลดลงไป 373 จุดนะครับปิดที่ 11,364 จุดและ Standard Poor's 500 นะครับลดลงไป 66 จุด ปิดที่ 3,935 จุดนะครับ ไปต่อกันที่รายงานทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้ก็มีการศึกษาชิ้นใหม่ที่ออกมานะครับ บอกว่า มีต้นไม้อยู่ประมาณ 73,000 ชนิด ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ได้ถูกค้นพบบนโลกของเรานะครับ ข้อมูลดังกล่าวก็เป็นการเตือนให้ทราบว่ายังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายแค่ไหนที่เรายังไม่สามารถเรียนรู้ได้ในโลกนี้นะครับ คุณธัญพรสุนทรวงศ์เรียบเรียงรายงานเรื่องนี้มาเสนอครับ
เมื่อเร็วๆนี้นักวิจัยได้เปิดเผยฐานข้อมูลป่าไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ประกอบไปด้วยต้นไม้มากกว่า 44 ล้านชนิด จากสถานที่ต่างๆ มากกว่า 100,000 แห่งใน 90 ประเทศ ทั้งนี้นักวิจัยได้ใช้ข้อมูลนี้เพื่อประเมินว่าโลกของเรามีต้นไม้อยู่ประมาณ 73,300 สายพันธุ์ ตัวเลขดังกล่าวสูงกว่าการประมาณการก่อนหน้านี้ราว 14% และจากจำนวนสายพันธุ์ทั้งหมดนั้นมีอยู่ประมาณ 9,200 ชนิด ที่คาดว่าจะมีอยู่ตามการคำนวณทางคณิตศาสตร์ แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ นักวิจัยกล่าวว่าต้นไม้เหล่านี้โดยมากเติบโตอยู่ในแถบอเมริกาใต้ค่ะ อเมริกาใต้ซึ่งเป็นที่ตั้งของป่าฝนอเมซอนและป่าแอนเดียน พบพันไม้ถึง 43% ของโลก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ที่หายากอยู่ประมาณ 8,200 ชนิด โรเบโต แคซอลตา แกตติ จากมหาวิทยาลัย University of Bologna ในประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นหัวหน้าการเขียนรายงานการศึกษาที่เพิ่งได้รับการตีพิมพ์อยู่ในวารสาร Proceedings of the National Academy of Sciences กล่าวว่า ต้นไม้และป่าไม้เป็นมากกว่าผู้ผลิตออกซิเจน ทั้งยังมีส่วนสำคัญต่อสุขภาพของสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ทีมนักวิจัยคาดว่า อเมริกาใต้มีต้นไม้ที่ทราบสายพันธุ์แล้วอยู่ประมาณ 27,000 ชนิด และมีอีก 4,000 ชนิดที่ยังไม่ได้รับการระบุสายพันธุ์ นอกจากนี้นักวิจัยยังได้ทำการประเมินในพื้นที่อื่นๆของโลกอีกด้วยนะคะ โดยพบว่าที่ยุโรปและเอเชียมีต้นไม้อยู่ประมาณ 14,000 ชนิด ที่ได้รับการระบุสายพันธุ์แล้ว และอีก 2,000 ชนิดยังไม่ได้รับการระบุสายพันธุ์ค่ะ ส่วนที่แอฟริกามีต้นไม้ที่ทราบสายพันธุ์แล้ว 10,000 ชนิด และที่ไม่ทราบสายพันธุ์อีก 1,000 ชนิด อเมริกาเหนือรวมถึงอเมริกากลางมีต้นไม้ที่ทราบสายพันธุ์ 9,000 ชนิด และที่ไม่ทราบสายพันธุ์ 2,000 ชนิด ในขณะที่โอเชียเนียรวมทั้งออสเตรเลียมีต้นไม้ที่ระบุสายพันธุ์แล้ว 7,000 ชนิด และยังไม่ได้ระบุสายพันธุ์อีก 2,000 ชนิด ปีเตอร์ ริช ผู้ร่วมเขียนการศึกษาจากมหาวิทยาลัย University of Michigan และมหาวิทยาลัย University of Minnesota กล่าวว่า จากการประเมินสายพันธุ์ของต้นไม้ดังกล่าว การศึกษาฉบับนี้อาจช่วยให้เกิดความพยายามในการอนุรักษ์ต้นไม้และป่าไม้ได้ ริชเชื่อว่าความหลากหลายของพันไม้เป็นกุญแจสำคัญในการรักษาป่าไม้ที่สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งยังมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกและต่อธรรมชาติอีกด้วย เขากล่าวเสริมว่าข้อมูลในการศึกษานี้มีความสำคัญ เนื่องจากต้นไม้หลายชนิดกำลังสูญพันธุ์จากการตัดไม้ทำลายป่าและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และว่าการเข้าใจคุณค่าของความหลากหลายนั้นทำให้ทราบว่าเรามีอะไรอยู่ก่อนที่จะสูญเสียมันไป อย่างไรก็ตามแม้การศึกษานี้ไม่ได้นับจำนวนต้นไม้แต่ละต้นทั่วโลก แต่งานวิจัยในปีค.ศ. 2015 ที่นำโดยหนึ่งในผู้เขียนร่วมของการศึกษาฉบับนี้ระบุว่าตัวเลขนั้นอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านล้านต้นค่ะ การศึกษาครั้งใหม่นี้ระบุพื้นที่สำคัญที่มีความหลากหลายของต้นไม้ของโลกในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนในอเมริกาใต้ อเมริกากลาง แอฟริกา เอเชีย และโอเชียเนีย นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าราว1 ใน 3 ของต้นไม้ที่ทราบสายพันธุ์แล้วสามารถระบุได้ว่าเป็นพืชพันธุ์ที่หาได้ยาก จิงจิงเหลียง จากมหาวิทยาลัยเพอร์ดิวในรัฐอินเดียนา ซึ่งเป็นผู้ร่วมเขียนรายงานการศึกษานี้กล่าวว่า การศึกษานี้เตือนให้ทราบว่าเรารู้จักโลกใบนี้กันน้อยนิดแค่ไหน ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายในโลกที่จะต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะสามารถปกป้องโลกใบนี้ได้ดีขึ้น และสามารถอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้สำหรับคนรุ่นต่อๆไปในอนาคตได้ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรครับ ไปติดตามเรื่องของโควิด -19 บ้างนะครับแบบเร็วๆนะครับรัฐบาลปักกิ่งวันนี้ออกมาตอบโต้ผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกที่เคยกล่าวนะครับว่านโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนไม่ใช่แนวทางที่ยั่งยืน เจ้าหลี่เจี้ยนนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกว่าเราหวังว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะมองนโยบายโควิดของจีนด้วยใจเป็นกลางและมองถึงข้อเท็จจริงแทนที่จะแสดงทัศนะอย่างไร้ความรับผิดชอบนะครับท่าทีของจีนล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากสัปดาห์ที่แล้วผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเทดรอส อัธานอม เกเบรเยซุสกล่าวนะครับว่านโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนนั้นไม่ได้ผลในระยะยาวนะครับ คุณฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยนะครับเดี๋ยวมาฟังรายงานสุดท้ายเรื่องของการท่องเที่ยวจีนกันครับ ครับการระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบอย่างมากต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจีนนะครับนอกจากนี้ ก็ยังทำให้คนท้องถิ่นเนี่ยต้องออกมาช่วยกันรณรงค์การท่องเที่ยวด้วยคุณธัญพรสุนทรวงศ์ถ่ายทอดรายงานเรื่องนี้เสนอส่งท้ายครับ
ค่ะ ข้อมูลอย่างเป็นทางการเผยว่าการท่องเที่ยวจีนลดลงอย่างต่อเนื่องในปีนี้ เนื่องจากข้อจำกัดเพิ่มเติมต่างๆด้านการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับโควิด นอกจากนี้การล็อกดาวน์ครั้งใหม่และการตรวจหาเชื้อครั้งใหญ่ก็ดูเหมือนจะเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ด้วยค่ะ มณฑลยูนานและไหหนานต้องดิ้นรนมากเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากต้องพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของตน ส่วนทางภาคเหนือของประเทศที่มีฤดูกาลอากาศอบอุ่นที่สั้นกว่า ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอน ทั้งนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวคิดเป็นอัตราส่วน 11% ของรายได้มวลรวมในประเทศจีนในปี 2019 ซึ่งมีตำแหน่งงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนี้เกือบ 80 ล้านตำแหน่ง เทียนหยุน อดีตนักเศรษฐศาสตร์ที่หน่วยงานวางแผนเศรษฐกิจของรัฐคาดว่าการเดินทางระหว่างมณฑลจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันหยุดเทศกาลเรือมังกรที่มีระยะเวลา 3 วันในช่วงต้นเดือนมิถุนายน แต่ถ้าหากการเดินทางระหว่างมณฑลถูกห้ามในช่วงเวลานั้น การท่องเที่ยวในปีนี้ก็คงจะวุ่นวายน่าดูค่ะ เขากล่าวต่อไปอีกว่า การที่ธุรกิจการท่องเที่ยวซบเซาอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้จีนสูญเสียอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจในปี 2022 อย่างน้อย 0.5% โดยรัฐบาลจีนคาดว่าเศรษฐกิจจะเติบโตขึ้น 5.5% ในปีนี้ การยกเลิกและการลดการเดินทางทางอากาศ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้คนงดเดินทางนะคะ จำนวนเที่ยวบินรายสัปดาห์ในจีนเหลืออยู่ราว 35,000 เที่ยวบิน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา ข้อมูลจากรัฐบาลแสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวจากส่วนอื่นๆของประเทศคิดเป็นอัตราส่วน 5% ของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวชมตามสถานที่ยอดนิยมทั่วประเทศจีนในช่วงเทศกาลวันหยุดกราบไหว้บรรพบุรุษต้นเดือนเมษายน นอกจากนี้ข้อมูลยังระบุว่าเกาะไหหนานที่เรียกกันว่าฮาวายเมืองจีนนั้นมีกำไรจากการท่องเที่ยวลดลงโดยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังเมืองซานย่าซึ่งเป็นชายทะเลในไหหนานลดลง 99% ในช่วงเทศกาลวันหยุดที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวในท้องถิ่นได้ช่วยเพิ่มจำนวนการเดินทางท่องเที่ยวไปยังเขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุยซึ่งเป็นพื้นที่ยากจนทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนที่ต้องพึ่งพาธุรกิจการท่องเที่ยวหนิงเซี่ยหุยได้ขายบัตรเที่ยวชมสถานที่สวยงามกว่า 60 แห่งให้แก่คนในท้องถิ่นในราคาเพียง 31 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่ลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับราคาปกติ และถึงแม้ว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในช่วงวันเทศกาลวันหยุด 3 วันที่ผ่านมา แต่รายรับก็ยังลดลง 16.3% เมื่อเทียบกับ 1 ปีก่อนหน้านี้ค่ะ กู่ซุยโบ คนขับรถและมัคคุเทศก์ของหนิงเซี่ยหุย บอกกับนักข่าวของรอยเตอร์ว่าคนในท้องถิ่นจะใช้รถยนต์ของตนขับเที่ยวชมจุดชมวิวต่างๆด้วยตัวเอง รถยนต์ 14 ที่นั่งของเขาแทบจะไม่ได้ถูกใช้งานเลยตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และในปีนี้เขามีลูกค้าเพียง 2 รายเท่านั้นเอง นอกจากนี้แล้วยอดการจองห้องพักที่โรงแรม Desert Star Hotel ที่จุดชมวิวชาโปตูของหนิงเซี่ยหุยก็ลดลง 70% จากปีก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ พนักงานโรงแรมคนหนึ่งกล่าวว่าเมื่อนักท่องเที่ยวจากมณฑลอื่นๆไม่สามารถมาที่หนิงเซี่ยหุยได้ ก็จำเป็นต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวในท้องถิ่น เพราะยังดีกว่าการที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับ ผมทรงพจน์สุภาผล
ผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington. America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
คุณธีรารัตน์
แต่ช่วงนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวก็คงกำลังเริ่มกลับมานะคะ แล้วก็ของบ้านเราก็เปิดประเทศเต็มที่แล้วมีผับบาร์คาราโอเกะนี่แหละค่ะยังไม่เปิดนะคะ ไม่แน่ใจที่นู่นผับบาร์คาราโอเกะนี่ยังร้องเพลงได้แล้วหรือยังคะ
มีเข้าได้แล้วเปิดคาราโอเกะก็มีนะ
อืม
มีแล้วแล้วก็ให้คนเข้าไปใช้บริการได้
อืม
คือเกือบจะเป็นปกติแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็หน้ากากก็ไม่ได้มีการว่ากำหนด่ว่าจะต้องสวมกันแล้ว
ใช
เวลาเข้าไปตามผับบาร์ต่างๆ นี่ก็อิสระเสรีกันเต็มที่แล้วนะ
อืม
<laughs> คุณธีรารัตน์
ฮะ
อืมใช่พอนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยก็จะมีประเด็นเรื่องสวมหน้ากากอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่พบอยู่ว่า กำลังมีการคิดกันว่าจะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพอมาเมืองไทยให้ใส่หน้ากากตลอดเวลาในช่วงนี้อยู่ แล้วก็ดิฉันก็ได้คุยกับแท็กซี่นะดิฉันขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็แท็กซี่บอกว่าเนี่ยผมเพิ่งปฏิเสธนักท่องเที่ยวไม่ให้ขึ้นเพราะเขาไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัย
อืม
อืมครับ
ก็เป็นเรื่องที่การปฏิบัติที่แตกต่างกันนะคุณนพรัตน์คุณทรงพจน์
มันเป็นประเด็นที่แถวนี้ก็ปวดหัวนะผมว่านอกเหนือจากภูมิภาคเอเชียของเราแล้วเนี่ยหน้ากากเป็นอะไรที่เขา สรุปว่าส่วนใหญ่รังเกียจไม่อยากใส่ฮะไม่ใส่ได้ก็จะไม่ใส่เลยเพราะนั้นคือบังคับให้เขาใส่ทีนึงเนี่ยคงเป็นเรื่องใหญ่มากฮะ
อืม
ไม่รู้จะไปหาทางออกยังไง
แล้วก็
ใช่
ใช่น่ากังวลด้วยเพราะว่าตั้งแต่ถอดหน้ากากมาเนี่ยนะครับคือใช้นโยบายที่ให้ถอดหน้ากากได้แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็พุ่งสูงขึ้นด้วยนะครับช่วงหลังๆในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ค่ะสองท่านนี่100%เลยใช่ไหมคะออกไปข้างนอก
ผมใส่ตลอดนะครับก็ ที่ไม่ใส่จริงๆก็คือตอนนั่งทานข้าวครับที่เหลือก็คือใส่ตลอดขนาดลุกจากโต๊ะทานข้าวไปห้องน้ำก็ใส่ครับทั้งๆที่วันนั้นล่าสุดไปกินทั้งร้านเพิ่งสังเกตว่าไม่มีใครใส่เลยผมใส่อยู่คนเดียวผมก็คือว่าเดินเข้าไปในร้านนะครับปกตินั่งข้างนอกแต่เข้าไปในก็แบบไม่มีใครใส่เลยเราดูเป็นตัวประหลาดนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ถ้าคุณนพรัตน์นั่งทานข้าวแล้วไม่ถอดหน้ากากนี่สิคะน่าจะมีคนมาแอบเลยนะคะ
เออนั่นคือต้องแบบเหมือนกับว่าค่อยๆยกปลายออกแล้วก็ค่อยป้อนผ่านหน้ากาก <chuckles> อันนี้ก็รุนแรงไปไหมครับ
<laughs> ค่ะก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะวัน
ครับ